เราจะเปลี่ยนนิสัยผู้ชายได้ยังไงวันนี้นะคะติน่าจะมาบอกเคล็ดลับนะคะที่ไม่ลับผู้ชายห้ามดู โอเคเคล็ดลับข้อแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้องรู้ไว้ว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราเนี่ยไปบอกให้เขาเปลี่ยนแต่เขาจะเปลี่ยนเพราะว่าเขาเนี่ยอยากเปลี่ยนเองโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปบอกไปจิกว่าเธอควรจะทำแบบนั้นนะควรจะทำแบบนี้นะเขาไม่มีวันเปลี่ยนเขาไม่มีทางเปลี่ยนเขาไม่อยากเปลี่ยนด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ทำไมเธอถึงรับไม่ได้โอเคป่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ไว้นะก็คือถ้าเราไม่ชอบอะไรในตัวเขาเนี่ยเราต้องบอกไปตั้งแต่แรกๆเราต้องบอกไปตั้งแต่เนิ่นๆอย่าไปหวังว่าอุ้ยเดี๋ยวเป็นแฟนกันแล้วเขาก็จะเปลี่ยนอุ้ยเดี๋ยวแต่งงานกันเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไม่มีวันเปลี่ยนไม่มีวันเปลี่ยนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวินาทีที่เราตอบตกลงแต่งงานกับเขาเนี่ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยรักเขาในแบบที่เขาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นตอนหลังเราบอกให้เขาเปลี่ยนเขาก็ต้องงงว่าเอ้าอะไรเอ้าอะไรตอนแรกก็คบกันฉันก็นึกว่าเธอชอบฉันในแบบนี้ซะอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกช้าเกินไปนะเขาก็ไม่เปลี่ยนโอเคว่าเราเนี่ยไม่สามารถไปบอกให้เขาเปลี่ยนได้แต่ถ้าเขาอยากเปลี่ยนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเองอย่างที่สองนะคะก็คือเราจะต้องมี standard นะคะ standard ก็คืออะไรก็คือมาตรฐานนั่นเองมาตรฐานของเราเนี่ยควรที่จะชัดเจนมากๆว่าเราต้องการคนแบบไหนอยากได้แบบไหนอะไรที่เราทนได้อะไรที่เรารับได้และอะไรที่เรารับไม่ได้นะคะเช่นสมมติว่าเราจะมีแฟนแล้วเรารับไม่ได้เลยถ้าแฟนจะนอกใจถ้าแฟนจะเจ้าชู้เนี่ยแล้วเราเนี่ยไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราก็รู้มาเลยว่าประวัติเขาเนี่ยเจ้าชู้โอ้โหโชคโชนมากเลยคบดีคบสองคบสามนะคะเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้อย่าไปยุ่งโอเคป่ะเราต้องมีมาตรฐานที่มันแบบมันแข็งแกร่งมันเป๊ะจริงๆอย่าไปคิดว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้รอเขาเจ้าชู้ก็จริงแต่แหมเขาก็น่ารักดีเดี๋ยวเขาคบฉันนะเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าเพ้ออย่าเพ้อตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาโอเคป่ะเราจะต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนจริงๆหรือบางคนอยากได้ผู้ชายที่ไม่สูบบุหรี่อะแล้วมีคนมาจีบเราแล้วเขาดันสูบบุหรี่แล้วเราก็ไปนั่งคิดนั่งมโนเองว่าแหมเดี๋ยวเขาคบเรานะเดี๋ยวเขามีลูกนะเดี๋ยวเขาแต่งงานนะเดี๋ยวเขาก็คงจะเลิกแม่แม่มองโลกในแง่ดีเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่นะคะไม่เราเลือกแบบที่เราต้องการเลยเรามีมาตรฐานของเราในแบบที่เราต้องการเลยแล้วมาตรฐานของเราเนี่ยมันก็จะเป็นตัววัดเลยนะว่าใครที่จริงจังกับเราหรือว่าใครที่อยากที่จะเอาชนะใจเราจริงๆเพราะว่าถ้าเขาจริงจังกับเราหรือว่าเขาอยากที่จะเอาชนะใจเราจริงๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาหาเราเองคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปหาเขานะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทำงานบ้านแล้วก็ไม่ทำกับข้าวแฟนติน่าเนี่ยตอนคบกันเนี่ยติน่าบอกเคลียร์เลยนะบอกแบบชัดเจนเลยนะว่าเฮ้ยฉันไม่ทำกับข้าวนะและงานบ้านฉันเนี่ยก็ไม่ได้แบบดีเดย์อะไรคือถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยคือครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบตั้งแต่วันนั้นนะที่เป็นแฟนกันจนตอนนี้นะคะเราก็ยังทำงานบ้านแบบห้าสิบ ห้าสิบคือติน่าล้างจานเขาซักผ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเคลียร์มาตั้งแต่วันแรกเลยว่าเราเป็นยังไงแล้วเราต้องการผู้ชายแบบไหนเพราะมันจะมีผู้หญิงบางคนใช่ไหมที่พยายามเอาใจไงโอ้โหตอนคบแรกๆนะทำอาหารให้กินนู่นนี่นั่นดูแลใจใส่แต่พอนานๆไปธาตุแท้ของเรามันก็จะออกมา เราก็จะไม่ทำอะไรแบบที่เราเคยทำแล้วผู้ชายมันก็จะงงว่าเอ้าอะไรวะทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางมาตรฐานแต่แรกเลยว่าเราเป็นยังไงและเราต้องการแบบไหน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการคนโรแมนติกแล้วเขาดันทำไมดันไม่โรแมนติกใช่ไหมบอกเลยบอกเลยเรามีสิทธิ์บอกได้เลย เช่นคบกันแรกๆเราก็อาจจะเปรยๆว่าแหมถ้ามีดอกไม้มาในวันวาเลนไทน์ก็คงจะดีนะ <laughs> ถ้าวันเกิดเนี่ยมีเซอร์ไพรส์สักหน่อยอะไรเงี้ยพาไปกินละข้าวร้านอาหารหรูๆอะไรเงี้ยก็คงจะดีนะ คือเราบอกไปเลยเราพูดไปเลยมันจะได้ชัดเจนและเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าสมมติเราบอกไปแล้วเขาไม่ทำหรือบอกไปแล้วเขาไม่สนใจอะไรเงี้ยก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มันจริงจังกับเราปะวะมันรักเราจริงปะวะแต่อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาเนี่ยทำได้หรือเปล่า ไม่ใช่แบบเขาได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นเราก็อยากที่จะซื้อกระเป๋า Hermes อะไรเงี้ยเอ้ยมันก็เวอร์ไปละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูให้มันพอเหมาะพอควร แต่ลึกๆแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าใครอ่ะที่แม่งโคตรลงทุนแล้วโคตรทุ่มเทเลย ลึกๆแล้วเราจะรู้โอเคไหมใช้สัญชาติตัวเองลึกๆอ่ะเราจะรู้เลยว่าใครเนี่ยมันทุ่มเทใครเนี่ยมันพยายามที่จะปรับมาหาเรานะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะก็คือให้ reward good behavior reward good behavior แปลว่าอะไรคำนี้นะคะแปลว่าให้รางวัลกับสิ่งที่ดีๆอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรที่ดีๆ ให้เราให้เราขอบคุณ เพราะว่าพอเราขอบคุณเนี่ยผู้ชายเขาจะรู้ว่าเราชอบสิ่งนั้น แล้วเขาจะพยายามทำแบบนั้นบ่อยๆบ่อยๆในทางกลับกันถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ต้องบอกเลยบอกทันทีและบอกอย่างชัดเจนนะคะสำหรับในเรื่องการขอบคุณเนี่ยติน่าเชื่อว่าหลายๆ คนทำได้คือมันง่ายมากเลย เช่นถ้าสมมติว่าเราชอบที่เขามารับเราที่ทำงานเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยขอบใจนะตัวเองขอบคุณมากเลยตัวเองโหน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณเขาแล้วก็ถ้าเล่นใหญ่ได้ก็เล่นใหญ่ไปเลยนะคะเขาจะชอบมากนะคะอย่างของแฟนติน่าเนี่ยเขาชอบซื้อ Victoria's Secret มาให้นะคะตอนที่ติน่าได้แรกๆติน่าก็จะดีใจแบบเล่นเวอร์มากอุ้ยขอบคุณมากเลยตัวเองโหน่ารักจังเลยแหมชุดนี้ก็น่ารักอันนู้นก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักอะไรเงี้ยเราก็จะชมเขาแล้วตอนหลังนี่ซื้อไม่หยุดเลย <laughs> แบบซื้อไม่หยุดเริ่มต้องบอกแล้วตัวเองเขาก็มีเยอะแล้วนะอะไรอย่างงี้เพราะว่าผู้ชายจะเป็นแบบนี้พอเรายิ่งบอกว่าเราชอบอะไรหรือเราขอบคุณเขาเราเห็นน้ำใจเขานะคะเขาก็จะอยากที่จะทำให้เราอีกเยอะๆเยอะๆเพราะเขาเนี่ยก็อยากเห็นรอยยิ้มเราไงถูกไหมเขาก็อยากเห็นผู้หญิงที่เขารักนะคะมีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขโอเคในทางกลับกันอย่างที่บอกถ้าเขาทำอะไรไม่ดีเราก็ต้องบอกเลยคือเราต้องมีความชัดเจนนะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่าไม่ได้มีเพื่อนผู้ชายเยอะนะแต่ในหมู่เพื่อนผู้ชายเนี่ยจะรู้เลยว่าห้ามมาล้อเล่นกับติน่าคือจะต้องมีความเคารพนิดๆความเกรงใจหน่อยๆ คือต้องมี respect นะคะคือมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เป็นช่วงก่อนโควิดนะคะในอเมริกาก่อนที่จะมีล็อกดาวน์นะคะก็มีน้องชายของเนเธนนะคะเขาก็มาหาติน่ากับเนเธนเนาะตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยตอนนั้นติน่าก็กลัวไงกลัวโควิดไงติน่าก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาในในบ้านนะต้องใช้เจลล้างมือก่อนแล้วค่อยเข้ามาในบ้านได้เข้ามานั่งได้อะไรเงี้ยแล้วน้องชายเขาเนาะก็คือคนอเมริกันทั่วไปเลยคือชอบพูดตรงๆไงคือคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยจริงๆนะเจลล้างมือมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะนั่นนั่นนี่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 อะไรเงี้ยติน่าก็บอกเฮ้ยอะไรวะแล้วติน่าพูดไปเลยตรงๆนะ well this is my house If you don't want to do it, you can just leave นะแปลว่าเอ้านี่มันบ้านฉันนะถ้าไม่อยากที่จะใช้เจลล้างมือถ้าไม่อยากที่จะทำตามที่ฉันบอกเนี่ยกฎบ้านฉันก็ออกไปไม่จำเป็นต้องเข้ามาก็ออกไปไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ที่บ้านนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้เวลาที่บ้านนี้คือพูดไปเลยตรงๆพูดไปเลยแบบเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการและนี่คือสิ่งที่ฉันรับได้นี่คือสิ่งที่ฉันรับไม่ได้ โอเคว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอำนาจเมื่อไหร่ที่เรากล้าที่จะบอกกล้าที่จะพูดอย่างนี้นะผู้ชายจะให้ความเคารพและให้เกียรติเรามากเพราะฉะนั้นนะผู้หญิงเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนเราจะเป็นแบบเนี้ยขี้เกรงใจ หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะไม่กล้าพูดแต่จริงๆเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่เรารับไม่ได้หรือเราไม่ยอมรับเราพูดไปเลยตรงๆแล้วผู้ชายจะให้เกียรติและให้ความเคารพเรามากนะคะเพราะฉะนั้นบอกไปเลยชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วถ้าเขารับไม่ได้นะเดี๋ยวเขาไปเองเราก็จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับเราไม่แมทช์กับเราไม่ใช่คนที่เหมาะกับเราเพราะว่าถ้าเรายอมนะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราก็หงุดหงิดอยู่ในใจไงว่าเขาทำไมเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแต่ไม่ยอมบอกมาไงสู้บอกไปเลยตั้งแต่แรกดีกว่าเขารับได้เขาก็อยู่เขารับไม่ได้เขาก็ไปแค่นั้นเองนะคะเรื่องแฟนติน่าเนี่ยมีกฎอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือติน่าไม่ชอบผู้ชายกินเหล้ากินเบียร์นะคะติน่าก็บอกเลยตอนที่คบกันแรกๆนะคะว่าเฮ้ยเขาไม่ชอบนะคนที่กินเหล้ากินเบียร์หรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเสียสุขภาพเขาก็พยายามลดเว้ยลดลดลดแล้วเขาก็เลิกกินไปเลยจนตอนนี้นะก็กินแค่ยังไงแค่เมื่อมีเวลาที่ต้องไปสังสรรค์หรือกินกินเป็นมารยาทอะที่เขาเรียกว่ากินเป็นมารยาทใช่ไหมคือจิบนิดเดียวเท่านั้นแล้วเวลาที่เขาจะกินนะเขาจะโทรมาถามก่อนแบบโอ้โหน่ารักมากเลยคือเขาจะพยายามคือเขาเกรงใจไงเพราะว่าติน่าอย่างที่ติน่าบอกเนี่ยติน่ามีกฎมีมาตรฐานแล้วก็วางเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าโอเคผู้ชายของฉันถ้าจะคบฉันนะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้เกียรติติน่ามากนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเรานะ พูดไปเลยตรงๆโดยเฉพาะผู้ชายแบบบางทีผู้ชายฝรั่งหลายๆคนเป็นใช่ไหมเขาจะชอบแสดงความรักในที่สาธารณะใช่ไหมเช่นมาหอมแก้มเรากอดเราจูงมือเราหรือบางทีในประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ชอบอะเราไม่ชอบเวลาที่คนอื่นเขามองเราอะไรเงี้ยก็บอกไปเลยตรงๆนี่นะคือวัฒนธรรมฉันและฉันไม่ชอบให้คุณมาทำแบบนี้โอเคป่ะถ้าเขารับไม่ได้โอเคไป bye bye ถ้าเขารับได้เขาพยายามปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมเราอ่ะเขาเริ่มรักเรานะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบช่วงนี้นะคะทุกๆวันศุกร์ห้าโมงก็คอมเมนต์มาข้างใต้เนาะมาบอกมาให้กำลังใจกันหน่อยจะได้ทำตอนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วก็ใครนะคะมีมาตรฐานอะไรบ้างคอมเมนต์มาข้างใต้หน่อยอยากรู้ได้อยากรู้ว่าคนอื่นแต่ละคนเนี่ยมีมาตรฐานอะไรอยากให้ผู้ชายของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนโอเคยังไงก็มาแชร์ความคิดเห็นข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าไป follow ที่ Facebook Tina Taylor นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ